อ้อยคั้นน้ำราคาดีมากนะคะปีนี้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะพาพี่น้องเข้ามาชมไร่อ้อยนะคะ มาชมไร่อ้อยค่ะ มื้อนี้บ่ได้มาชมซื่อๆค่ะ พี่น้องค่ะ มาตัดไปคั้นด้วยนะคะ มาตัดไปคั้นด้วย ก็คืออ้อยที่เฮาลอกกาบไว้นะคะ พี่น้องลอกกาบไว้แล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่เฮาลอกกาบไว้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยเข้ามาตัดนะคะ ถามว่าอ้อยแก่ดีแล้วติตอบเลยว่า ยังค่ะ ยังบ่แก่นะคะ ยังบ่แก่ดี แต่ว่า อยากขายค่ะ อยากขายน้ำอ้อยนะคะ คือบ่ได้ขายมาโดนแล้วนะคะบ่ได้ขายมาโดนแล้วบ่พาบ่มีอ้อย แต่เฮากับบ่ไปหาซื้ออ้อยนะคะ พี่น้องไม่มีเราก็จะมีของเราเรื่อยๆ แต่ว่าไม่มีแบ่งปันนะคะ เฮาเฮ็ดหมุนเวียนเนาะค่ะเฮา น้ำอ้อยเฮากะสิมีตลอด แต่เฮากะบ่ได้มีหลายที่พอสิแบ่งปันได้นะคะ แปลงนี้เฮากะสิคั้นน้ำขายเองทั้งเบิดนะคะ แปลงนี้เฮากะสิคั้นน้ำขายเองทั้งเบิด นะคะ จะไม่ขายลำนะคะ จะไม่ขายลำ เพราะเฮาเฮ็ดอ้อยคุณภาพเนาะค่ะ นี่คือลักษณะลำอ้อยของเรานะคะ พี่น้องขาลำอ้อยของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ นี่อ้อยไม้นะคะ อ้อยไม้ปีแรกนะคะ อ้อยไม้ปีแรก9 เดือน10 เดือนแล้วค่ะ พี่น้อง9 เดือน10 เดือนแล้วนะคะ แต่กะยังบ่หวานนะคะ เพราะว่าอ้อยหน้าฝนนะคะ พี่น้องอ้อยหน้าฝน แต่ให้พี่น้องสังเกตรถว่า อ้อย Rainumchok ชัยภูมิ บ่ค่อยมีลำแตกบ่ค่อยมีลำแมงนะคะ พี่น้อง ถามว่าใส่ยาเคมีบ่พ่นยา เคมีบ่บ่ค่ะบ่พ่นนะคะ ไม่เคยพ่นนะคะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าอ้อยเฮาเฮ็ดแล้วเฮากินน้ำนะคะ พี่น้อง เฮาปลูกเองขายเองกินเองค่ะอันดับแรกๆนี่คือกินเองนะคะก่อนพี่น้องสิได้กินนี่คือ เฮากินก่อนนะคะเฮาเทสก่อนนะคะ ในเรื่องความหวานในเรื่องรสชาติในเรื่อง ความปลอดภัยนะคะ คือเฮาเฮ็ดเองเฮากินเองนะคะเฮาเอาเฮาเป็นที่ตั้งเรื่องความสะอาดเรื่องอย่างสะค่ะ ก่อนที่จะเฮ็ด ขายให้พี่น้องนะคะลำอ้อยเฮาจะบ่ค่อยพอลำแตกนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งโลดเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะลำอ้อยของเฮานะคะ มีถามว่ามีแมงบ่มีนะคะ พี่น้องแต่บ่เยอะ นี่กับแมงนะคะ พี่น้องเนี่ย เห็นบ่เนี่ยนี่กับแมงนะคะ แต่เขาก็ มันก็บ่ได้หลายนะคะ พี่น้องโดนๆสิพ่อเที่ยนึงนะคะกะบ่ได้ใส่เคมีนะคะก็เป็นธรรมดาที่อ้อยตีโดนหนอนเจาะตีโดนแมงเจาะนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ พี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันแซ่บเนาะค่ะหนอนก็อยากกิน แมงก็อยากกินค่ะ คนก็ชอบนะคะ จากที่ตัดไปคั้นเบิงนะคะ จากที่ตัดไปคั้นเบิง มื้อวานมื้อก่อนนะคะ มื้อก่อนค่ะพี่น้อง ความหวานของน้ำอ้อยจะอยู่ที่ 15 บริกนะคะ จะอยู่ที่ 15 บริกค่ะพี่น้องค่ะ กะสำหรับคนถ่ายทำเองกะชอบรสชาตินี้นะคะ กำลังพอดีนะคะ พี่น้อง กำลังพอดี เดี๋ยวสิเอารูปลงให้เบิงนะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวสิเอารูปลงให้เบิงในคลิปนะคะ รูปน้ำอ้อยเฮาที่เฮาคั้นออกใหม่นะคะ ที่ความหวาน 15 บริกค่ะ พี่น้องคะ วันนี้ก็เลยเข้ามาตัดอ้อยไปคั้นนะคะ แปลงนี้สิคั้นเองเบิดนะคะ ก็มีบ่หลายนะคะ มีบ่หลาย มีแค่บ่จักกอดอก จะไม่ขายลำนะคะ ปีนี้ราคาอ้อยสูงมากนะคะ พี่น้อง ราคาอ้อยสูงมาก อ้อยคั้นน้ำราคาดีมากนะคะ ปีนี้ ก็คือถ้าพี่น้องปลูกแล้วพี่น้องปลูกเองขายเองจั่งใดเฮาก็อยู่รอดนะคะ แต่ถ้าเฮาปลูกแล้วเฮาหวังเพื่อสิให้พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะคะ ขึ้นอยู่ที่การตลาดของพี่น้องนะคะ แต่สำหรับ Rainumchok ชัยภูมิเองคือปลูกเองขายเองนะคะ ปลูกเองขายเอง มีทั้งในส่วนที่ได้ผลผลิต แล้วก็มีทั้งในส่วนที่บ่ได้ผลผลิตคือกัน บ่ได้ว่าเฮ็ดแล้วเต็ม 100% ทุกอย่างนะคะ บ่ได้ว่าเต็ม 100% ทุกอย่าง กะมีได้มีเสียปะปนกันไปคือกันนะคะ พี่น้อง แต่เฮาเน้นปลูกเองขายเอง เพราะว่าครอบครัวก็ได้อยู่นำกันค่ะ ได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันนะคะ ตัดอ้อยก็มาตัดนำกันจั่งซี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ขูดอ้อยก็ขูดซอยกันนะคะ ขายก็ซอยกันขายจั่งซี้ค่ะ พี่น้อง มันเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ นี่ก็ต้องพยายามเลือก พยายามเลือกลำอ้อยที่สิแก่ไปคั้นนะคะ เพราะอ้อยยังบ่แก่นะคะ พี่น้อง ยังลำออกเขียวๆ อยู่เลยนะคะ ความหวานที่ 15 บริกนะคะ ทดสอบเบิ่งแล้วนะคะ วัดเบิ่งแล้วนะคะ พยายามหาลำที่เหลือง แต่ก็บ่ค่อยมี โชคดีว่ามื้อนี้เข้ามาลมค่ะ ยุงบ่ค่อยหลายนะคะ เดี๋ยวสินับให้เบิ่งว่ามีจักแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ 10 แถวนะคะ พี่น้อง มีประมาณ 10 ร่องเนี่ยค่ะ Rainumchok ชัยภูมิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะคะ บ่ได้เฮ็ดเยอะนะคะ บ่ได้เฮ็ดเป็นแปลงใหญ่ บ่ได้เฮ็ดเป็นแบบอ้อยโรงงานนะคะ ทำเป็นแบบพอเพียงค่ะ ปลูกเองคั้นเองขายเองค่ะพี่น้อง ถ้าลักษณะลำอ้อยมันเยอะ เฮาก็แบ่งขาย แต่ก็บ่ได้แบ่งเยอะนะคะ ลูกค้าที่มาซื้ออ้อยลำจาก Rainumchok ชัยภูมิก็สิรู้คุณภาพของเฮานะคะ ว่าเฮาบ่ได้ขายปีนี้ปีแรกนะคะ เฮาขายลำ เฮาขายมาหลายปีแล้วนะคะ เรื่องคุณภาพพี่น้องเพิ่นรู้อยู่แล้วค่ะ ลำยังเขียวอยู่เลยค่ะพี่น้อง ขนาดลอกกาบไว้ 2 อาทิตย์แล้วอะค่ะ อาจสิเป็นเพราะว่าแสงลงบ่ได้เต็มที่ แล้วก็มันหน้าฝนพร้อมค่ะ หม่องอื่นน่ะค่ะ ลมพัดอ้อยเพิ่นล้มเบิด แต่ว่าแถวบ้านเฮาน่ะบ่ค่อยมีฝนพี่น้องเบิ่งติล่ะ เนี่ยก็มีบ้าง แต่ก็บ่ได้รุนแรง บ่ได้แฮง บ่ได้สามารถเฮ็ดให้อ้อยงุยได้นะคะ เฮ็ดให้อ้อยล้มได้นะคะ นี่คือตอกอ พี่น้องคิดเบิ่งว่าอ้อยปีแรกลำขนาดนี้ แล้วอ้อยตออะค่ะ ลำสิเยอะขนาดใดนะคะ นี่คือขนาดปลูกเป็นท่อนนะคะ พี่น้อง ปลูกเป็นท่อน มีพี่น้องหลายๆ คนเพิ่นก็อยากเข้ามาชมไร่ใหญ่ของเฮานะคะ แต่ทางมันบ่สะดวกนะคะ พี่น้อง ทางมันบ่สะดวก แล้วช่วงเนี้ยค่ะ มันเป็นหน้าฝน คือถนนนี่เละตุ้มเป๊ะมากนะคะ กะให้เบิ่งในช่องเอานะคะ ให้เบิ่งในช่อง เพราะว่าเฮาบ่สะดวกที่ให้มาในไร่ใหญ่นะคะ แต่ถ้าอยากเบิ่งแปลงเล็กๆ เฮาก็มีให้เบิ่งนะคะ แปลงเล็กๆ เฮาก็มีให้เบิ่งอยู่บ้านหนองหญ้าป่องนะคะ เฮามีให้เบิ่งอยู่บ้านหนองหญ้าป่อง ถ้าอยากเข้ามาเบิ่งกะให้โทรมาก่อนนะคะ ให้โทรติดต่อไว้ก่อน อย่าเข้ามาก่อนโดยที่บ่โทรนะคะ เพราะว่ามันสิบ่พ้อกันนะคะ พี่น้อง บ่แม่นอิหยัง เฮามันเป็นเกษตรกรนะคะ คือมันสิบ่ได้อยู่ไฮ่ตลอด สิบ่ได้อยู่บ้านตลอด เป็นเกษตรกร แต่เป็นเกษตรกรยุคไอทีค่ะพี่น้อง คือต้องแล่นส่งของ ต้องอิหยังซะค่ะ กะสิบ่ค่อยว่างนะคะ กะให้พี่น้องโทรประสานเข้ามาก่อน นัดล่วงหน้าเฮาเข้ามาก่อนนะคะ ถ้าอยากมาเบิ่ง แต่กะสิเป็นแปลงที่ให้เบิ่งน่ะ เป็นแปลงอยู่ข้างบ้านนะคะ เป็นแปลงน้อยๆ นะคะ ที่มีอ้อยสีสำโรงอยู่นะคะ สิให้เบิ่งแปลงนั่นนะคะ นั่นก็เฮ็ดหมุนเวียนไปเรื่อยๆ คือกันนะคะ แต่ถ้าเข้ามาไร่ใหญ่นี่คือมันบ่สะดวก คือทางมันมายาก แล้วก็ถ้าฝนตกนี่คือทางเละเลยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางเละค่ะ ที่เฮาเข้ามาเนี่ยก็ทางเละนะคะ ชมไปเรื่อยๆ ค่ะ เบิ่งกอค่ะพี่น้องให้ดู อ้อยตอกอเด้อพี่น้องเอ้ยคิดยากตอนสิเป็นอ้อยตอค่ะ ถ้าได้ลำเยอะขนาดเนี่ยเพราะว่าถ้าอ้อยตอนี่ก็คือ ลูกสิขึ้นมาอีกเยอะมากนะคะ ก็ย่านเป็นแบบอ้อยตอซี่นะคะ พี่น้อง ย่านเป็นในลักษณะนั้นอยู่นะคะ ทายากันยุงเข้ามาค่ะ ยุงบ่กัด ขาบ่กัดแขน แต่ว่ายุงกัดหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ ย่างหาลำอ้อยนะคะ หนาสงสารมากเลย หาลำแก่ค่ะ พี่น้องว่าแม่นหยังคืออ้อยอ่ะลอกกาบไว้แล้วแต่มันบ่ทันได้แก่ มันยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ พี่น้องเบิ่งลักษณะลำอ้อยยังเขียวๆอยู่เลย ใส่ได้ก็ยังบ่หลายนะคะ นี่ยายก็ถามว่าสูบ่เสียดายอ้อยติสูตัดอ้อยไปคั้นมาซั่นค่ะ <laughs> เพราะว่าอ้อยใส่ได้บ่เยอะต้องตัดทิ้งเยอะนะคะ ถ้าเฮาใส่ทั้งหมดไป ส่งผลต่อสีน้ำอ้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่น้องส่งผลต่อสีน้ำอ้อยล้านเปอร์เซ็นต์ กะเลยใส่เฉพาะช่วงที่ใส่ได้นะคะ คือใส่ช่วงที่มันแก่นั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ มันก็ยาวขึ้นไปนำซุมื้อค่ะ พี่น้องลอกไปแล้วก็ต้องสางลงอีกนะคะ ไปก็ยาวขึ้นไปนำซุมื้อ
วอมปากไม้ไผ่ยาวๆมาตี
แม่น
มันจังจะถึง
ใช่ ต้องเอาไม้ตีลง
โอ้ อะไรตรงนี้
อะไร
ตรงนี้มันยาวมันสูง
นี่อัน เฮียของเขาเนี่ยก็สูง170นะคะ พี่น้องสูง170พี่น้องก็คิดเบื้องนับจาก170ขึ้นไปอ้อยเขาสูงส่ำใดนะคะ พี่น้องก็ถามว่าอ้อยมันสูงได้ส่ำใดมันสูงได้เยอะค่ะ พี่น้องสูงได้ฮอด3 เมตร แล้วแต่การดูแลนะคะ พี่น้อง แล้วแต่การดูแลมันสูงได้นะคะ ถ้าพี่น้องย่านมันล่มพี่น้องก็มัดจุ่มรวมกันไว้นะคะ เนี่ย มัดเกาะรวมกันไว้นะคะ มัดเกาะรวมกัน แต่เฮายังบ่ได้มัดหรอกค่ะ เพราะว่าอีสานเฮาชัยภูมิเฮาฝนน้อยหลาย หม่องอื่นเพิ่นล่มเบิด ทางนี้บ่มีฝนจ้า ขออภัยพี่น้องนะคะกับมีคณะ เพิ่นอยากเข้ามาศึกษาดูงานกะต้องกราบขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่สะดวกที่สิให้เขาชมนะคะ บ่มีความพร้อมมากกว่าค่ะบ่มีความพร้อมด้านใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่น้อง สถานที่ก็บ่พร้อมอิหยังก็บ่พร้อมค่ะก็เลยบ่สะดวกสิให้พี่น้องเขาชมนะคะ เอาจากมัดคะเนี่ย
ประมาณ4 มัด5อยู่จ้า
อันนี้อ้อยยังบ่ทันได้ แก่หลาย อ้อยบ่ทันได้แบบว่า พร้อมคั้นนะคะ พี่น้องแต่เราก็ต้องตัดนะคะเดี๋ยวที่นี่เราสิเอาไปทิ้งค้างคืนไว้ก่อนนะคะ สิเอาไปค้างคืนไว้ก่อนสิคั้นมื้ออื่นนะคะสิคั้นมื้ออื่น แต่มื้อนี้คือสิเอาไปค้างคืนไว้เพื่อให้ อ้อยมันเหี่ยวให้ความหวานมันหลายขึ้นจังซี้ค่ะ พี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันยังไม่ได้หวานหลาย เนี่ยค่ะ สายน้ำหยดที่ ตัดเมื่อเช้านี่อะค่ะ สายน้ำหยดที่ลากออกมาเมื่อเช้านี่ก็ที่ตัดมามัดอ้อยแบบนี้ค่ะ พี่น้อง เขาไม่ได้ตัดหลายค่ะเขาตัดแค่4 มัดนะคะ มามัดอ้อย ไปคั่นค่ะ พี่น้อง สายน้ำหยดที่ลื้อออกก็บ่ได้ถิ่มนะคะก็บ่ได้ถิ่มก็มาใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ สายน้ำหยดซื้อมา ม้วนละ700-800ค่ะ พี่น้องใส่3-4 ปีมันก็คุ้มแล้วนะคะ บ่เสียดายนะคะบ่เสียดายเลยนะคะ สายน้ำหยดหรือเทปน้ำหยดนะคะ แปลงนี้ก็วางสายน้ำหยดด้วยค่ะพี่น้อง แปลงนี้วางสายน้ำหยดอยู่ในนี่แหละ ส่วนสีมุมแรงเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนสีรอดแรงมาได้ค่ะแปลงนะ นี่ค่ะสายน้ำหยดนะคะ ว่าที่ได้ขายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอ้อยบ่แม่นว่าง่ายๆเด้อค่ะอีสานนี่มันแรงหลายนะคะ แล้วที่ดินเฮาพี่น้องเบิ่งที่ดินเฮามันเป็น slope นะคะ เวลาปล่อยน้ำนี่คือแบบว่าถ้าเฮาปล่อยเป็นน้ำ น้ำลาดค่ะพี่น้องค่ะไหลลงมากองอยู่ข้างล่างเบิดนะคะข้างบนก็สิบ่มีน้ำค้างอยู่นะคะก็เลยต้องวางสายน้ำหยดนะคะ ที่เฮามันเป็นที่ slope นะคะ มัดอ้อยนะคะ อันนี้จากที่เขาเอาตัดไปชั่งเบิงนะคะ ตัดไปชั่งเบิงกะมัด10ลำนะคะ มัด10ลำของเขาสิอยู่ที่ประมาณ17ถึง20โลนะคะ พี่น้องสิอยู่ประมาณนั้น แต่อันนี้เขาบ่ได้มัด10ลำเด้เขาเอาไปใส่เองได้ค่ะเนี่ย แล้วก็เขาตัดอ้อยสังเกตบอกว่าเขาบ่ได้ตัด เป็นกอไปเขาเลือกตัดเอาอ้อยที่ลำแก่เพราะฉะนั้น เรื่องปริมาตรเรื่องอัตราส่วนนี่ ตอบบ่ได้ค่ะ เพราะว่าบ่เคยเอาอ้อยเป็นกอไปชั่งนะคะ เขาตัดตามใจชอบค่ะ ตามสะดวกของเขาค่ะ อุ้ยสายขาด เขาบ่ได้ตัดอ้อยกอหนึ่งไปชั่งนะคะ เลยตอบบ่ได้ แค่อ้อยกอหนึ่งมันกับลำมันบ่เสมอกันเด้ค่ะ พี่น้องก็มีลำน้อยลำใหญ่นะคะ มีลำน้อยลำใหญ่เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ แต่อ้อยเขาบ่ค่อยแตกนะคะอ้อยเขาบ่ค่อยแตกสังเกตเบิ่งโลด ไม่ค่อยจะมีลำแตกนะคะ นานๆจะเจอทีค่ะ นี่ละค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ